นี่คือรถไฟที่เก่าที่สุดของปี สร้างตั้งแต่โลกเกิดมาเลย
โอ้โหโบราณมากๆใช่ไหม
แล้วก็ มีควันออกมาทางนี้ แล้วก็นี่คือขบวนรถไฟหมดเลย
อืม
สร้างมาเป็นล้านล้านปีมาก่อนแล้ว
โอ้โห นี่คือรางมันเหรอ
ไม่นี่คือล้อ
อ๋อเหรออ๋อ
เอ้า
โอเคอ่ะบ๊ายบายก่อน
แป๊บหนึ่งนะ
อืมอืม
เปลี่ยนล้อกันนะ เพราะว่าล้อมันยาวเกิน
เปลี่ยนล้อ โอเคสมบูรณ์แบบ อ่ะ นี่ภูโต ไม่ได้สร้างตามแบบ ในนี้ใช่ไหมครับคิดเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ว้าว โอเค18มีนาคม67 5ขวบค่ะ
บ๊ายบาย เฮ้ย แป๊บนึง อู้ โอ้เสียงพยากรณ์รถไฟมาคันใหม่กว่านี้อีก
จริงเหรอ
เหมือนแบบผลิตปีนี้แต่ว่ามันดูเหมือนของโบราณของปีของตอนนั้นเลย
อื
ใช่หรือไม่
ม จ้ะ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
ตั้งชื่อว่ารถไฟหัว รถไฟที่โบราณที่สุดของในโลก
โอเค
ปี 0000
<laughs> อ่ะ
บ๊ายบายอ๋อ